เชิญละ ผมชอบกูชอบเล่นด้วยที่แบบทีมที่แบบทีมชาติโปรตุเกส
ไอ้
confirm ว่าโรนัลโด มีชื่อรายชื่อลุยศึกฟุตบอลโลก2026ไอ้เหี้ยเกลียวชอบเลย
มึงดูมุมมองคนบินเดี๋ยวอะ คือแบบแม่งโคตร
เออ
มันก๊อปวอลแฟร์เอ้ยมันก๊อปอันนี้คอมมูนิตี้วอลแฟร์มาอีกแล้ว
เท่อะ
ตรงนี้ไม่ใช่มีเอาลงสกูมันก่อนไม่มีที่อะไร
ครับผมปีนี้เขา
มึงติดตามใครเนี่ยติดตามไอ้เตอร์เหรอ
เออ
กูอยากพูดนะแต่ไอ้เหี้ยมัน
I'm out.
เปิดไมค์ตรงไหนอ๋อมันเปิดไมค์ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเปิดไมค์ในนิดแล้ว
Need ammo.
ปีนี้บอกตรงว่าทีมชาติโปรตุเกสแม่ง มีดาวรุ่งโหดๆเยอะจริง เอ๊ะแต่ว่าทีมชาติแต่ว่า ฝรั่งเศสกับสเปนก็น่ากลัวนะเว้ย ส่วนเยอร
วอล
เหี้ย
จะบอก
มันกับไออังกฤษมึงอย่าพูดเลยสัตว์กากที่ไหน แบบกาก
โอเตอร์พากูลงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยลงเมืองก็ลงเมืองลงเมือง
โอ้เพื่อน
แต่กูค่อยลงเนี่ยเดี๋ยวกูลงแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง ภาพโคตรดินน้ำมันไหนเหี้ย
มันปรับภาพกากสุดหรือเปล่าพี่
ภาพ HD อันตรา
ท้อ
หมวกสามเฮ้ยผี
มันไม่
มีมันมีไอวอลจริงจริงนะเว้ย
มันเป็นผีอ่ะ
เออเป็นผีที่มันแปลงร่างเป็นโล่ บังให้มึงอะไอวอลเนี่ย
แล้วทำไม กดอันนี้ไม่ได้วะ
กูเลย
ตั้งขาย
ที่ผมด้วยนะ
ไป โกกระทักฟาดตาย เอาหายไปไหนนะ
เจอ
เอลมี
เนี่ยกูแนะนำว่ายิงผีดีกว่าโอ้โอ้โอ้
เอ้ยเตอร์กูเจอใครเนี่ย เตอร์
อะไร
กูเจอใครเนี่ย
เจออะไร
มาดูเรา
มีไม่ออกออกออก
อ๋อไม่มันแบกได้ โอ้ย
เออของกูของกูของ แล้วมันของใช่ไหม
ไม่มึงยิงผีอ่ะ นี่มึงตามกูมามึงตามกูมา เฮ้ย เนี่ยมึงเข้ามาเฮ้ยมึงเข้ามา
ทำไมอ่ะ
ผีอยู่ไหนเราวิ เนี่ยมึงเห็นในนี้ไหม
มึงเห็นกองไหมกอง
มันโผล่มาเดี๋ยวมึงเห็นมึงยิงยิงมึงยิง
กองเลยผี
มึงยิงมึงยิงผีรอผีมันลงมาแล้วยิง
โอ้
อ่ะแล้วมันโดดของนะเห็นไหมนะแล้วของโหดด้วยนะ
เออสกา
ก็คือมึงแน่นะว่า
มันหมดแค่เนี้ย
อ่ะ ฮะ
ทีมหมดแค่ตัวเดียว
ไม่มันมีเยอะส่วนใหญ่มันชอบซ่อนในกล่องเมื่อกี้กูเจอสองสามตัวของเต็มตัวแล้วเนี่ยเกาะสามหมวกสาม
เข้าสกรูไปสกรูกำลังเดือดเลย
<laughs>
ไม่เลย
ไอ้เต้มีกี่ตัว ไอ้วอลอยู่ไหนไอ้วอลอยู่ไหน เดี๋ยวตายเตอร์
ไม่มันจะมีผีให้เก็บอะเป็นผีโล่อะ
อืม
ไอเตอร์มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
มันมีผีเก็บอยู่
ไม่กูวิ่งหนี
ไม่มีไอวอไม่มีไอวอ
เจ็ดแม่เยอะชิบหาย
ไม่มีกระสุนด้วย
เยอะเยอะเยอะเพื่อนเยอะมาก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  โคตรเดือดอ่ะ
มีนี่เหรอ ตายยังวะ
มี
มันอ๋อ เพื่อนดีไว้แล้ว จังหวะนี้แหละ จังหวะลัด
นี่ไงมีอันนี้ วิญญาณโล่เนี่ยมึงมาเอาดิเป็นโล่ผี
I got supplies.
มีตัวอีกอะ
เนี่ยนะเหมือนที่กูมาไหมเออมันเป็นโล่มันเป็น skill กดอะ
ใครมีอันนี้มั่งเจ๊
ที่จะวางโล่อะ
ใครมี 5.56บ้าง
I got supplies.
กลุ่มด้านข้างมันอยู่ตรงไหนวะ
เป็นหนึ่งเป็น
เอามาเถอะไอ้เหี้ย
อ๋อมันมีคนขับอันนี้นี่หว่าไอ้ ไม้กวาดหนีปะ
กูได้5.56เนี่ย
เอ้า
ตรงนี้นี่ศพประมาณ100 กว่าตัว
ใครเจอ5.56บ้างกูขอหน่อยกูไม่มีกระสุนละ
เนี่ยตรงเนี้ยเยอะเลยโคตรเยอะ
เดี๋ยวเออ กูมีแปดเหรียญ6คูณ6มันใช่กี่เหรียญนะคูณหก
จำไม่ได้แล้ว
ยังไงเจอแล้ว5.56
I got supplies.
จะมึงจากแอปเปิลมันทำไมเนี่ย
กูอยากได้ SK
มาแล้วแดกน้ำโค้กฮิวใจ อะไรเนี่ย stick bomb อ๋อ
ไอ้ธนูระเบิดนี่ยิงโคตรยากอะ
คือ
ไปตรงนี้
ไป ไหนกูไปดูว่า
ตรงนี้มันคืออะไรวะอยากรู้ เออมิกูรู้กูก็มีไม้กวาด
คืออะไรอ่ะมันไม่มีบาดแผลเลยดิได้ไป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  เอ้ากดผิดกด
มึงจะกางรูปทำไม
ผิดกดผิดกดผิดเนี่ยไอวอลไอวอล
ขึ้นมาดิ
หนี ไป
อยากรู้ว่าตรงที่มีกีตาร์มันมีอะไร
มันคือกีตาร์เหรอวะ
ไม่ใช่มันเป็นรูปกีตาร์
อ๋อ อันนี้เองไปไปไปเข้าเข้าเข้ามีของเยอะเลยแต่ว่าไม่มี มีสิ่งที่เรียกว่าปีศาจเยอะเหมือนกัน
อะไรนี่นี่คืออะไรนี่ นี่อะไรนี่
เย็ดแม่คอนเสิร์ตไอ้เหี้ย
รออีก30 วิอะรอดิ
เฮ้ย มิกมาเล่นเล่นเล่นคอนเสิร์ตมา
อ๋อมันจะ drop skill โอ้ drop เยอะด้วยนะ
นั่นแหละคืออะไรเนี่ย เอ้ย
โอ้โอ้ของ
อ๋อเอามากดมากดเอาของได้
ระเบิดระเบ้อ
เนี่ยอาร์ค
โอ้ทำไมมันเยอะจังวะ
อะไรอะไรอะไรคือชี้ข้อผิดพลาดวะ มันมีชี้ข้อผิดพลาดเนี่ย โหพ่อมึงตายของโคตรเยอะ
drop อะไรบ้างยังไม่รู้เลยเนี่ย
ดิ drop ไปร้อยอะ เราชี้ข้อผิดพลาดได้
ก็คือชี้ให้มันกดเรื่อยๆเลยไงเนี่ย
ใช่ ผิดผิดผิดก็ไม่ได้อะไรถูกก็ได้ของ มึงเลยไอมือเบส เอ้าอะไรถูกถูกเฉย
รีบเล่นดิรีบเล่นดิเดี๋ยวเวลา รีบเล่นไปอย่างอื่น
มันสี่วิเนี่ย หุย
โอ้ drop หมวกยาใหญ่
หุย หุย มันสุดยอดเลยสุดยอดเลยนะน้องชายคุณหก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 ของกู คุณหกกูคุณหกคุณหกกู
มีโอ้มี Barrett ด้วย drop Barrett เป็น0.5อันนั้น จุดห้าจุด50 caliber ซึ่งกูไม่ใช้แน่นอนยิงโคตรยากเลย
I got supplies.
กูไปใช้ SK ดีกว่า
เนี่ยมิกเนี่ยแบบของโคตรเยอะเลยมิกมาเร็ว
แม่งแบบ เอ้ยหรือกูจะใช้ดีวะ
เค้กกุ๊กกูคืออะไรวะเค้กกุ๊กกู
ใช้ก็ได้วะ ยิงไป101
ไรเฟิล
กระสุนกูอยู่ไหน
I got supplies.
เนี่ยมี10 นัดเพ น
I'll take it.
Barrett 10 นัด
เอาเลยกูไม่กูไม่ไม่ไม่กูไม่เล่นมาเลตเอ ถ้าเกิดไม่ใช่ SKS
มันยิงยากโคตรยากอะ SK ยิงง่ายกว่าไปตรงอื่นดีกว่าไป
ไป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  เราลอยของไปหมดละ
ไม่เหี้ย
คุ้มจัด เพราะว่ากูได้คูณหกมา
โอ้ยโอ้ย กูบินรอบๆแล้วกัน
ถ้ามันมีเดี๋ยวมันยิงเอง
มีคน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 
นี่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 
ดูแล้วเลย
ตาย บอทบอทไหมวะไม่รู้อะ
Awesome.
บอทดีนะ
บทอะไรนอน
แดกแดกน้ำก่อน
ผีลอยแล้วนะ
นะพีนะ
ไม่มันชอบผีมันชอบวิ่งไปหาเพื่อนไงกูหา ติ๊กกี้บอมอย่างเยอะเลย มันใหญ่ไปทำแบบติดกับรถอะ
อ๋อโอเคคาร์บอมไอ้เหี้ย
กูหาร้านค้าร้านค้าอยู่ไหนวะร้านค้าอยู่ข้างหน้า
กูจะซื้ออันนี้
เดี๋ยวกูซื้อแม็กครับผม
กูจะซื้อเก็บเสียง
เฮ้ยประตูเปิดเอง เฮ้ยประตูเปิดเอง ตกใจหมด
ในร้านค้าบัตเตอร์ ผมไม่เห็นเนี่ย
เลเซอร์ไม่เอา ร้านค้าอยู่ข้างบน
ซื่อหยวน ใช่หนีเมีย Incoming ร้านซื้อไอเทมอะไรเนี่ย
กูมาดูมีดไอ้สัส
กูซื้ออะไรไม่ได้เลยเก็บใครมีอีกสองเหรียญบ้างกูจะซื้อเก็บเสียง
มี12เหรียญไอ้13
ขอได้สองเหรียญกูจะซื้อเก็บเสียง
เหรียญมันอยู่ไหนวะ
ในกระเป๋าอะพี่ ไป เยี่ยมยอด
นี่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ซื้อเก็บเสียงเลย
อันนี้อะไรอ่ะอะ อะไรคือมัสเบวะ
มัสเซอร์อะไรอย่างไหม มัสเซิลเบรกของมันเป็นของSMG อะ
แล้วทอมสันมันเป็น SMG ไหมวะ
อะไรนะ
ทอมสัน
เป็นดิ กล่องสีฟ้าคือ SMG หมด
อ่ะซื้อแม็กใหญ่มาละ นี่ใส่ได้51นัด
มันใส่ไม่ได้
จะไม่ผิด มัสเซิลเบรกนี่มันอัปเดตมาใหม่กูมาดูด้วยซ้ำว่ามันช่วยอะไร ถ้าเป็นปอกยาวๆก็คือลดอะไรนะลดเสียง
ปืนอะไร
ใช่
ถ้าเป็นแบบบานๆก็คือลดแสงแต่เนี่ยไม่รู้มันทำอะไรได้กูไม่เคยใช้
ลดลดแสงและเสียงไงคือว่า
สโคปไหนดีสุดอ่ะ
โกงเกิน โกงเกินนะเว้ย
มึง มึงใช้ปืนอะไร
อาร์คมั้ง สโคปสี่ไหม
ถ้า เอาคูณหกไป
คูณหก ไม่มีเงิน
ไม่มีคนคูณหก
คูณสี่ได้ไหม
คูณสี่ก็ได้คูณสี่ก็ดี
อัพ อัพคูณสี่ได้นะนิ่งอะนิ่งโคตรนิ่งอะ
แต่กูแนะนำนะว่าเกิดเป็นปืนไรเฟิลต้องคูณหกขึ้นไปอะแต่อย่าคูณแปดคูณแปดไกลเกิน คูณหกกูเนี่ยโคตรนิ่งอ่ะ
เอ๊ะคูณสี่มันคูณสองเลย
มันปรับได้ไหมล่ะปรับแบบปรับระยะ
เอาแล้วเอาแล้ว ลืมใส่กล้อง
เอาหนักเลย
ตั้งปุ่มก่อน
โคตรใหญ่เลยไอ้บาเลตปัจจุบันนี้
เอาละตอนนี้คือเราอยู่ในวงนั้นแล้วก็เราจะดักคนเข้าวงโดยการที่เราจะอยู่ตรงนี้
ตั้งเป้ายิงไว้ตรงนี้ ผมโคตรมั่ว PUBG กูไม่รู้จะวางตรงไหนแล้วนะ
ระวัง
ตอนนี้ถ้าตังค์เยอะมึงซื้อนั้นน่ะไอ้ แม็กกระสุน
อะไรเนี่ย
แม็กกระสุน ใหญ่
กูปาโมโลตอฟ ยอด มาเพื่อนเพื่อนมาแล้วไป
Marked a location.
ไปไหน
กูจะตั้งยังไงแบบ กูจะเล็งง่ายดีวะ ตั้งแบบ Free Fire
หนักเลย
แบบที่ไหลเป็นน้ำเลยเนาะ
ตอนนี้ผม
ไม่ไหนก็นะ
เราเข้ามาในวงแล้วมาเข้าวงเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
ๆกูมาดูว่ามันมีคนหรือเปล่านะไม่มีไม่มี เอ้ยเอ้ย
เฮียกูจะเป็นพันนเรศวร คนคนเตอร์
พี่ชายอย่าโดนผมดิ
นะอยู่ไหน
โอ้ยอุ้ยมีสแกนมีสแกน
พี่เตอร์ช่วยด้วยลงไม่ได้ มีตัวอีกเหรอ่ะ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
Awesome.
มันมีใช่มันมีเนี่ย
มีตัวโดดมาแล้ว
เป็นแม่งตั้งโลกันได้พวกกูเลยรักเลยวันนี้ ตามผีไปอ่ะตาม
ผีมันลอยไปไหนวะกูอยากรู้ผีมันชอบลอยไปหาเพื่อนไม่ใช่หรอ
ยิงผีได้ไหม
ยิงได้
ยิงได้ นั่นแหละกูว่าแล้วมันลอยไปหาเพื่อนยิงด้วย
ยิงแล้วผี หมดตี้แล้วพี่
แม่งลอยไปหาเพื่อนยิงด้วยเฮีย
เออไอ้เหี้ยผีมันลอยแบบเพื่อนไอ้สัตว์ <laughs> เกลียนรั่ว
โคตรเกลียดเลย
เรื่องใช่ไหมไอ้ผีลอยไปหาเพื่อนเนี่ย เอา5.6มา
เหมือนแบบ เหมือนกำลังฆ่าเพื่อนอะ
เออไม่ได้กำลังมิกมันคือฆ่าเพื่อนเลย
ไหนไม่เห็นจะซ่อมเลยวะไอ้ skill ซ่อมซ่อมก่ออัตโนมัติอะ
ไอเตอร์ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
มิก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 กูมาแล้ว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 มิกมิกมิกเข้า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 เลยเข้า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 กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เดี๋ยวกูเคลียร์ตรงนี้ก่อนตรงนี้ไม่มีคน
ลง อยู่ไหนฟัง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 ไหน
โนโนโน ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวสอง
ดาวหนึ่งดาวสอง
กูไปช่วยแป๊บ
ในไอวอลมิกไอวอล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  ดาวหนึ่งมิกหลัง หมดตี้
หมดหมด
เมื่อกี้ตรงกูยังมีอีกคนนึงไม่รู้หายไปแล้วละ
พีเป็นลอยไปละ
มันลอยไปหาเพื่อนเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่กระเบิดมันหมดตี้หรือเปล่า
เกือบหลับ
ช่างแม่งไอ้เหี้ยใหญ่
ระเบิด
คูณสี่ทิ้งเลยเนี่ย
ของ
มึงได้คูณหกอะเห็นเอาคูณสี่ทิ้ง
มีคนมาคนหนึ่ง
อุ้ย อ๋อตายแล้วเหี้ยเอ้ยมึงยิงฟิลิปปินส์นี่หว่า
โอ้ยปุ่มแม่งลบหมายเลย
มิกไป
เฮ้ยกลัวสไนมากูยังไม่ได้ใช้สไนแหละเฮ้ยมึงหา <laughs> ให้มันดีๆเลยดิ กูอยากสองคนเนี่ยอุตส่าห์ได้บาเลตมาเนี่ย แม่ง ไปเทียบเพื่อนแม่งใช้ เอดับ
ไปเราไปหาเพื่อนกัน นี่มาโคตรดีแบบแม่งกระโดดได้เอง เห็นไหมมาหลบเองเนี่ย แม่งมาโคตรเร็วไอ้เหี้ย
โอ้ หมาเร็วอยู่แล้ว
มิกอะมิกตอนนี้เราต้องทิ้งม้าว่ะ
ไม่ต้องทิ้งข้ามไปเลย
มาเร็วเจ้าดองกี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคน กูบินตามกูบินตาม
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน ลงก่อนคน
เอ้ย คนเราก็ขับม้าไปสู้มันดิ
กูมี sniper ระดับการเดี๋ยวกูยิง
คนกูบินตาม
เห็นแล้วเพนละ
ไหนวะ
ห้าหลา
มาเลยมามามา
ยิงมาเลยเพน
มามามาเลยมาเลยกูมองไม่เห็นนั่น
เจ็บหนักเพน
หัวเจ็บหัวเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
ขี่แม่กวาดเลย
เอ้ามันบินออกนอกแมปไปแล้ว
เข้าตาย สุดยอด
แล้วมันบินออกนอกแมปไปแล้วกูบินมาทำไมเนี่ย
นี่ไปเก็บของมันมีเสียงปืนมีเสียงปืน หลังมึง
ใช่มันมี
หลังมึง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 ระวังระวัง โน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 ไม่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 โนโนโนบนเขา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 
Marked a location.
มีตัวได้เขาด้วยเพน
Marked a location.
นี่ มันลอยน้ำมันลอยมันลอยมันลอย ระวังระวัง มันน่าจะลอยมาข้ามมาฝั่งนี้ หรือว่าลอยหนีวะมองไม่เห็น หรือว่ามันตกน้ำตายแล้ววะ เห็นละ
นู่นนู่นมารออยู่นู่นมารออยู่นู่น
Marked a location.
มันไปลงเขาฝั่งนู้นแล้วเมื่อกี้
จะตายพี่จะตาย
มีมันลอยข้ามมาตัวหนึ่งมันลอยข้ามมาตัวหนึ่ง
เกลียดแม่ง
มาลงหินหลังมึงอะหินหลังมึงอะ
Marked a location.
ข้างหลังมึงเลยข้างหลังต้นไม้มึงเลย
ไม่ยิงไปยิงไปเดี๋ยวครบหลังให้
ติดกระทะติดกระทะ
เจ็ดแม่ใครยิงวะเกือบตาย
กูจะตายกูจะตาย
เตอร์ขอบคุณมากที่ยิงมันให้กูเกือบดับ แม่
ยิงระเบิดควันไปให้
ไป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 เข้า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 
ถึงไหมวะ
นี่มากูขอ5.6สุดยอดมี5.56อยู่ นั่นหมายความว่าข้าจะสามารถยิงได้แบบไม่ต้องกลัวลูกกระสุนหมด
โอ้โหกอซ่า
กอซ่า
โอเคกูเก็บเลย
พ่อมึงเฮียกอซ่ามันโหด
แม่งยิงเร็วกว่านี้ยิงเร็วกว่านี้ไม่มีแล้วปืนเนี่ย
กอซ่าโหดจริงไอ้เฮีย มีเกมไหนโหดโหดเกมนั้น
ของโหดกูมาละแต่ตีอย่างเดิมแม่งดีชิบหายเฮ้ยปืนส้นตีนอะไรไม่รู้
ปกติกอซ่าไอ้เฮีย
เมื่อกี้เสียงระเบิดสองงานพร้อมกันมันน่าจะ
วางกับดัก
เที่ยพอเข้ามาในนี้แล้วก็มืดอีกโอ้ย แล้วมันเหลือตัวเดียววะเนี่ย
เหรอเออเหลือตัวเดียวหมด โอ้ยมาเราได้ที่หนึ่งแบบล็อกผล เบอร์สี่เป็นเก่งเกินไอ้เฮีย เสียงปืนอะเสียงปืนเสียงปืนเสียงปืน
เสียงปืน ใครยิงว่าเพื่อนยิงหรือเปล่า
น่าจะเพื่อนยิงแหละเพราะถ้าเกิดคนยิงมันจะขึ้นลูกศรอยู่
หาเพื่อน นี่นี่ไงนี่ไง
นี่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 
นี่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 
โอ้ควายจัดไอ้เหี้ย
พี่เดี๋ยวน้อง
We're the best.
อืมกูปลา กูปลา ปลา sticky bomb ด้วยเออกูปลา sticky bomb
โอ้มอั้น
อืม
โอ้ยเฮียเต้นเต้น เล่นเล่นเล่น โคตรเฮียเลย แรงโกกูเจออะไรไม่รู้
หัวละแรกๆไม่ต้องพาไม่งั้นไม่เอา
เออกูอยากเล่นป่าดงดิบว่ะ
ไอ้มิกโหลดไอ้มิกโหลดยังไง
เออซันฮกอ่ะ
แล้วมันออกยังไงเนี่ย
มึงกดข้างบนอ่ะ
หมดอ่ะเออมันมีออกเลย
กดข้างบน
เจอแล้ว
ช่วงมต้นก็ชอบกีฬาวิ่งกรีฑาได้ที่หนึ่ง พอมาสองวิชาขับร้องใครก็ชมว่าเพราะจัง พอมาสองวิชาอดกินแน่นอนว่าเธอสวยกว่าใคร
I won my last match.
ต่างกับฉันอย่างสิ้น เชิงที่ไม่มีใครสน
เจอคนป่า
เพื่อนในรุ่นยังจำไม่ได้เลย
เจอคนป่า
สักบ่ายสามไปละไอ้เหี้ย
เจอคนป่า
กูแน่ว่าเนี่ยเหมือนเมืองใหญ่ๆไหมอย่าไปลงเฮียลงแล้วตาย
แมป
พวกเราต้องไปลงกันตรงกลางเลย
มึงไม่ได้เล่นอ่ะ
แมปมาสี่สี่คูณสี่เองไอ้เหี้ย
ไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรงวัดก็เหมือนกันอะ ลงนี้แล้วกันนะ อะไรเนี่ย
วิธีการเล่น
It is showtime.
ไม่มันมีนี่ปืนคก
เออปืนคก
ปืนคกปืนคก
โอ้ยแล้วเมียงอนกูเนี่ย
ยิงยาก
เป็นยาอ่อน
มิกมึงมันยิงยากนะเว้ยมึงต้องกะระยะมันจะมีให้กะระยะอยู่แล้วก็แบบมีกะให้แบบลูกสุนย้อยลงมาด้วยไม่ยิงไม่ยิงแบบไม่ยิง
มันต้องการ
เออมันต้องกะแบบกะวิธี
ตามแผนที่อ่ะหนึ่งช่องหนึ่งช่อง100
ใช่
เมตรแล้วก็มันจะมีให้ว่าอยู่ว่า100 เมตรเท่าไหร่พี่อะไรโคตรยากเลยกูดูที่เขาเล่น
เออ มิกมึงเก่งคณิตศาสตร์มึงต้องคำนวณละแต่ก่อนนึงคำนวณมึงโป๊ะมึงโดนยิงตายก่อนแฮะ
ไอ้ยคนไทยทั้งที่ว่ะ
RP 95
มึงพิมพ์ไม่ใช่
แล้วเมียงอนกูเนี่ยปัญญาอ่อน
ช่วงมต้นเธอชอบกีฬาวิ่งกรีฑาได้ที่หนึ่ง
อ๋อ
พอมาสอนสิอยู่วันไว้ครูเธอถือผ่าน
แม่งกลายร่างแต่เช้าเลยวะเอาว่ะ
เพื่อนลงไปไหน
เวลามันจะไป
ไปเมืองใหญ่ไง ซึ่งกูไม่เสี่ยงเพราะมันชุบไม่ได้กูเลยไม่เสี่ยง เฮ้ยมีคนคนหนึ่งมีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
ฟังกูนะหยุดลงปุ๊บลงปุ๊บหาปืนหาปืนแล้วยิงแม่งเลย
มีคนหนึ่ง มาลงออกมาลงมาลง
Marked a location.
มาลงเมืองข้างหน้า กูวนกลับมานี่กัน เออมาลงบ้านนั้นเมื่อกี้
หมูประมาณกูได้อาก้าเลยเฮีย ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนฮะ
มาลงนู่นมาลงนู่น
กูขอเอ็ม
เราจะไม่ทะเลาะกับคนอื่น
Marked a location.
เกมนี้กูต้องใช้อาก้าไว้เฮีย
คนหนึ่ง
เกมนี้คือแมปนี้คือกูใช้ M4 ไม่ได้แม่งป่าโลกเกินยิงไม่ยิงยากไอ้เหี้ย ต้องใช้ปืนแบบปืนหนักๆยิงทีตุ้มตามตุ้มตาม
UMP
เห็นไหม
ดับเบิล
มิกไอ้เหี้ยมิกโคตรน่ากลัวเนี่ย จะเจ้าที่ เจ้าที่
มี AK ตัวเนี้ย
Watch out!
มาเร็ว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  มีเร็วมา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 
อุ้ยขี่มอเตอร์ไซค์นี่จะตายคารถ
เฮ้ยไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยเนี่ยมันรถระดับรถไฟฟ้า
กูวิ่งเองนะ
มันถือปืนไม่ได้ด้วย มันไปไหนแล้ววะ
มันอยู่แถวๆนี้แหละ
ไม่ใช่มาลงบ้านมาลงบ้านใหญ่เนี่ยไม่รู้หนีไปหรือยัง
Marked a location.
ช่างแม่ง น่าจะไปแล้วแหละ
มันยังไม่เก็บของเลย
แสดงว่ามันน่าจะวิ่งไปก่อน ไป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  เอาแล้วทำไมมอเตอร์ไซค์กูล้มเนี่ย
เราอยู่โคตรนอกหมอกเลยวะ
ใช่แล้วเราวิ่งเข้าเอง ตูม
วิ่งเข้าอ่ะนะ
ในวัดไม่มีคนลงเลยวะปกติวัดต้องได้ยินเสียงคนยิงกันแล้วนะวัดน่ะ
อุ้ยเจอลูกธนู
ไม่งธนูระเบิดอะไอ้เหี้ยเล่นยากใช่ไหม
ไม่เล่นดีกว่านะ
โอ้ยยากแย่งแม่ง กูไปดูวัดดีกว่า เผื่อมีคนยิงกันรอใส่
กูมา กูมาแล้วเนี่ย ไม่ค่อยมีคนเลยเว้ยทำไมวะ